DW ต่ำกว่า 20 สตางค์ไม่ควรเทรด สวัสดีครับนักลงทุน DW ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ DW16 Turn Pro นะครับ รายการที่จะมาให้ความรู้และข้อมูลดีๆในการเทรดนะครับ และมา Turn Pro ไปกับพวกเรา กลับมาพบกับผมอีกครั้งครับบอสจิรวัตรจากทีม DW16 ครับ
ครับกับผมปั๊มพานุพันธ์นะครับจากทีม DW16 เช่นเคยนะครับ ครับตอนนี้ก็เดินทางมาถึง
โอเค
EP ที่33แล้วเนาะ
33 แล้วครับ
อ่าโอเค
พอดีผมไปนั่งอ่านกระทู้นะ ได้แรงบันดาลใจนะ
ครับ
EP นี้นะครับ มาจากการไปอ่านกระทู้และความคิดเห็นในแพลตฟอร์มต่างๆเนาะจากนักลงทุนก็จะมีกฎเขาเรียก rule of thumb ง่ายๆ ที่นักลงทุนส่วนใหญ่ก็บางท่านอาจจำกันว่า
ครับ
DW เนี่ยเวลาต่ำกว่า 20 สตางค์เนี่ย 10 สตางค์ 15 สตางค์อะไรอย่างเงี้ยอย่าไปเทรดมันนะ
ก็เป็น
เฮ้ย
หลายหลายท่านเนาะก็เอาเชื่อกันแล้วกันมีความเชื่อกันหรือว่าพูดต่อๆกันมาว่าเอ้ย
ใช่
DW ต่ำกว่า20ตังค์นะเอ้ยอย่าไปเทรดมันเลยไม่ดีหรอก
ใช่
อย่างนั้น
ใช่ก็คือแบบไม่ต้องไปดูสเปคดูอะไรเสียเวลาเนี่ยเปิดสตรีมมิ่งมาเห็น bid offer มันต่ำกว่า 20 สตางค์ก็รู้แล้วไม่ต้องเทรดหรอก
ครับ
เป็น DW ไม่ดีสเปคไม่โอเคแล้วอะไรอย่างนี้
อืม
ก็ผมคิดว่าความเชื่อนี้ผมมานั่งดูข้อมูลจริงเอ้ยมันก็ไม่เป็นอย่างนั้นเสมอไปนะ
อ่า
มันไม่เป็นอย่างนั้นเสมอไปก็เผื่อว่านักลงทุนคนไหนอาจจะมีใช้เทคนิคนี้อยู่
เรื่อง ครับ
มันอาจจะทำให้พลาดโอกาสได้นะ
อ่าใช่อาจจะเป็นความเชื่อที่อาจจะคลาดเคลื่อนได้
ใช่
อ่าได้โอเคเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันเนาะเด้อ
อ่ะ ความเชื่อที่ว่า DW ต่ำกว่า 20 สตางค์เนี่ยแปลว่า DW เนี้ยโอ้ยใกล้หมดอายุแล้ว
ครับ
อายุคงเหลือเดือนนึงหรือไม่ถึงไม่กี่วันอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอันนี้ก็คือความเชื่อแรกๆเนาะโอเค
ความเชื่อนี้นะ ใช่ความเชื่อต่อมานะก็จะเป็นเฮ้ย DW ต่ำกว่า 20 ตังค์อ่ะโอ้เซนส์มันเนี่ยไม่ดีแล้วเซนส์ต่ำมาก
ครับ อ่า
เซนส์ก็สั้นๆนะครับเซนส์ก็คือแม่เคลื่อน1ช่อง DW จะเคลื่อนกี่ช่อง
อ่าใช่ก็หลายท่านหลายท่านอาจจะเตือนกันกันเองเนาะในหมู่นักลงทุนบางท่านนะว่าเอ้ยอย่าไปเทรดตัว
ครับ
DW ราคาต่ำเลยเช่นต่ำ20สตางค์เนี่ยเห็นไม่ดีแล้วเดี๋ยวแม่ขยับลูกไม่ขยับมันมีความเชื่ออย่างนี้อยู่เนาะใช่บางท่านก็คืออ๋อโอเคเชื่อตามมาโดยที่ยังไม่ได้ไปดูตัวตารางราคาหรือยังไม่ได้ดูไส้ในของสเปคเนี่ยก็อาจจะแบบเอ้ยไม่เทรดละแต่จริงๆแล้วเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันนะว่าจริงๆมันอาจจะไม่ใช่อย่างนั้นเสมอไปเนาะ
ใช่ ใช่
ใช่ใช่ใช่ครับ
ใช่ครับ ถูกต้องถูกต้อง
จริงๆมันอาจจะมีตัวที่สเปคดีอยู่นะที่ราคาต่ำกว่า 20สตางค์แล้วหลายๆคนก็แบบมองข้ามมันไป
ใช่ ใช่ครับ
ใช่ครับโอเค
อีกอันหนึงก็จะเป็นอ่ะผมไล่ไปก่อนนะ gearing สูงอุ้ย DW ราคา
ครับ กันเลย
10 ตังค์15 ตังค์เนี้ยโอ้เวลาเคลื่อน tick นึงเนี่ยโอ้เป็นเปอร์เซ็นต์นี่หลายเปอร์เซ็นต์ ก็เลยคิดว่าโอ้ย
ครับ
gearing มันสูงสูงมากเลย
ต้องมาแน่เออเดี๋ยว
10 เท่า 20 เท่า อย่าไปเทรดนะเสี่ยง
ครับ
อีกอันหนึ่งความเชื่อที่ 4 จะเป็นเรื่อง time decay นะครับ ก็
อ่า
มันใกล้หมดอายุ อาจจะมีใครเคยได้ยินว่า DW เนี่ยที่ใกล้หมดอายุก็โอ้ time decay มันเข้มข้น
ครับ
โอ้กินวันหนึงนี่แรงหลายเปอร์เซ็นต์
ใช่ก็แพงนะอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเรามาดูว่าจริงไหมเนาะเรามาดู
ใช่ใช่ เดี๋ยวเราไล่ไปทีละข้อเลยครับ
ครับครับโอเค เรามาดูที่หัวข้อแรกกันก่อนเนาะรีวิวใกล้หมดอายุจริงหรือเปล่าต่ำกว่า20สตางค์
ใช่ ทั้งนี้ทั้งนั้นผมก็เลยหยิบข้อมูลในช่วง ที่เรากำลังอัดอยู่นะครับ ก็มันกลางสิงหาเนี่ย
ครับ
ก็เป็น DW16 นะครับ 5 ตัว
อืม
ที่ราคาต่ำกว่า 20 สตางค์นะครับ
ครับ
มาให้ดูกันนะครับ แล้วก็มาดูซิว่า เอ๊ะ ความเชื่อ 4 ความเชื่อเหล่านั้นเนี่ย มันเป็นจริงหรือเปล่า
อืมใช่
โอเค ก็จะเห็นว่าก็จะมี CPF DTAC นะครับมี CPO นะฮะ
ครับ
แล้วก็ DW เนี่ย ตรงที่ผมไฮไลท์ไว้สีน้ำเงินนะครับ ก็จะเป็นอายุมันนะครับ TTM นะครับ คือ time to maturity ก็คืออีกกี่วันนะฮะ มันจะหมดอายุครับน้ำจะเห็นว่ามันหมดอายุตอนเดือน
นี่นะ
12 นะ ตอนนี้เราเดืออยู่กันเดือน
ครับ
8 ก็โอ้4เดือนกว่าครับ
อ่า
134 วันครับคุณปั๊ม
ใช่ อันนี้ก็เป็นเหตุผลเนาะที่เอ้ยคำตอบเนาะที่มาตอบถามว่าเอ้ยทำไม DW ต่ำกว่า20สตางค์เนี่ย มันเป็นตัวที่ใกล้หมดอายุทุกตัวหรือเปล่าจริงๆก็เนี่ยก็ตามตัวอย่างนี่ก็ไม่ใช่นะครับไม่ใช่เสมอไปเนาะ
ใช่ ไม่ใช่เสมอไป
บางตัวเหลือ3-4เดือนนะอย่างงี้ แต่ราคาต่ำกว่า20สตางค์เหมือนกันเนาะใช่ไหม
ใช่ครับ ก็ได้
เป็นไปได้
ก็ออกมาเหลือ 4 กว่าเดือนนี้ก็คือรับว่าเป็น DW ชุดที่กำลังใหม่ใหม่ๆเลยฮะในช่วงเวลาที่อัดอยู่นะ
ใหม่ใหม่ๆเลยสดใหม่เลยนะครับใช่
สดเลยใช่
ใช่
เห็นไหมความเชื่อแรกก็มันก็ไม่เป็นงั้นเสมอไปนะ
ครับ ก็ถือได้เนาะบางท่านแบบไม่กล้าถือไม่กล้าเล่นเนาะว่าเฮ้ยมันใกล้จะหมดอายุแล้วนะต่ำกว่า20สตางค์เนาะแต่จริงๆก็ยังเห็นว่ามันยังถือได้อีก3-4เดือนเลยเนาะ
ครับ
ใช่
ครับครับ ถูกต้องครับ
ครับโอเค
โอเค ต่อไปนะครับ
เพราะฉะนั้นก็ตอบคำถามข้อแรกว่าไม่จริงเสมอไปนะครับไอ้ DW ที่ใกล้หมดอายุเนี่ยจะต่ำกว่า20สตางค์เนาะไม่ใช่นะโอเค
ใช่
โอเค
อีกอันนึงนะครับ เซน
มาประเด็นต่อมาครับ
จะต่ำมาก
ครับ
เซนต่ำมาก คือเรียกว่าแม่เคลื่อนแล้ว DW เนี่ยไม่เคลื่อนเลย หนืดสนิทนะฮะ
อืม
เนี่ยมันรูปหอยทากเนี่ย ก็ไม่เสมอไปเช่นกัน
อ่า ครับ หนืดเลยเนาะ
<laughs> คือ ใช่ หนืดเลย ไม่ใช่อย่างนั้น นี่เรา
ไม่ใช่นะ
ตรงเซนนะครับ จะเห็นนะคอลัมน์ข้างๆราคาเนาะ ก็จะเห็นว่าที่ผมไฮไลท์สี
ครับ
น้ำเงินไปเนี่ย ก็จะเป็นเซนที่ดี เห็นไหมใกล้หนึ่ง
นี่นะ มันก็อาจจะมีบ้างเนาะที่ต่ำเนาะก็มีบางส่วนแล้วกันแต่ไม่ใช่ทั้งหมดเนาะที่ต่ำ20 สตางค์แล้วเซนส์จะไม่ดีนะ
มี ใช่ ใช่ใช่ใช่
โอเค
ใช่ครับ
แต่ถ้าว่ากันตามตรงเนี่ยเซนส์0.67นี่ก็ยังพอเล่นได้เนาะไม่ถึงกับแย่นะครับ
พอเล่นได้ครับ
อืมใช่
ใช่ใช่
ก็ประมาณแม่สองช่องลูกหนึ่งช่องอะไรอย่างเงี้ย ใช่
ใช่ครับ ความเชื่อที่2นะฮะ
ครับ อ่าอันนี้ก็เป็น ที่มา ยืนยันเนาะว่าต่ำ20สตางค์ไม่ใช่ว่าเซนส์ไม่ดีเสมอไปเนาะ หลายๆตัวก็ยังดี
ใช่ครับ
อาจจะกลายเป็นว่าทำให้นักทุนซื้อจำนวนหน่วย
ใช่
DW ได้เยอะขึ้นด้วยซ้ำเนาะ
ใช่ครับใช่ครับ
เออใช่ในการที่ใช้เงินเท่ากันกับการไปเล่นตัวอื่นเนาะทั้งที่สเปคมันยังดีอยู่เลยนะ
อืม ครับ ใช่
ครับ
นะครับภาพต่อไปนะครับเป็น DW ต่ำกว่า 20 สตางค์เนี่ย gearing จะสูงมากสูงมากของผมนี่ระดับ 10 เท่า 15 เท่าอะไรอย่างเงี้ยนะฮะตัวหมดอายุเนี่ยจะ
อ่าใช่ สิบอัพเนาะอ่าใช่ ครับ
character ประมาณนั้นโดยส่วนใหญ่แล้วกัน
ครับ
มันก็เลยทำให้นักลงทุนเริ่มมีความเชื่อว่า ไอ DW ที่อายุเอ้ยไม่ใช่ราคาน้อยๆเนี่ยฮะ
ครับ
ก็อย่าไปเทรดนะมันเสี่ยงมาก gearing มันสูงมากนะครับ
หรือหลายท่านเนาะก็จะอาจจะบอกว่า หลายท่านที่ชอบความเสี่ยงเนาะก็จะไปเข้ากันอ่ะบอกเข้าสิ
อืมอืม
gearing มันสูงนะตัว DW ที่ราคาต่ำๆอ่ะพูดอย่างนี้
อืม อ่า
แต่ก็ต้องระวังเหมือนกันว่าจริงๆมัน gearing อาจจะไม่ได้สูงก็ได้ต้องเช็คสเปคก่อนนะครับ
ใช่ครับถูกต้องครับ
ทั้งในมุม ผู้ที่อยากเก็งกำไรและผู้ที่แบบกลัวความเสี่ยงอ่ะ เลยต้องบอกก่อนว่ามันไม่เสมอไปเนาะในตัว
ใช่
DW ที่ราคาต่ำ
ใช่
ครับ
ก็ชัดๆเลยเนี่ยจาก ชุดนี้นะครับ5ตัวก็จะมี DTAC นะฮะ
ครับ
16C นะครับเนี่ย gearing มันอยู่ประมาณ 5กว่าๆเอง
อ่าใช่ นี่เนาะใช่
นะ ราคา 15 สตางค์เอง
ก็
15 สตางค์นี่ถ้าเป็นตัวอื่นๆที่เราเทรดกันอาจจะแบบโห
ใช่ 15
gearing น่าจะ10 เท่าแล้วล่ะโหลงมาขนาดนี้แต่ก็ไม่เป็นอย่างนั้นกับ
อ่าใช่ ครับ
DTAC นะครับ
ใช่
โอเคนี่ก็ประมาณนี้
เดี๋ยวก็อาจจะมีเนาะบางตัวที่ต่ำแล้วก็ประมาณ10ก็จริงอ่า
ใช่ใช่มีครับมีครับ
เราทั้งนี้ทั้งนั้นก็ไม่เสมอไปอ่ะ
ต้องเรียกว่าแนวคิดนี้เนี่ยไอ้ที่เราทำ EP นี้ขึ้นมาก็เป็นความจริงสักเกินครึ่งนะครับผมก็ยอมรับในตรงนั้นแต่ถ้าเรามีความเชื่อตรงนี้แล้วเราจะ
ครับ ครับ อืมใช่
apply กับทุกๆ DW เลยเนี่ยก็จะเห็นว่าเราก็จะพลาดโอกาสนะ
ครับ
DTAC CPO 16 อะไรเราก็จะพลาดโอกาสเหมือนเราจะเขี่ยพวกนี้ออกไปก่อนเลยอย่างเงี้ยด้วยราคามันก็จะเสียโอกาส
อ่าใช่ ใช่ใช่ก็บางท่านใช้ราคาที่ต่ำเป็นตัวกรอง ที่แบบเอาดีออกอันนี้ก็คือต้องระวังนิดนึงคือ
ถูกต้อง
มันเป็นการกรองแบบหยาบมากเนาะมันอาจจะทำให้ตัวดีๆที่แบบสเปคดีหลุดไปได้เนาะที่อยากที่ยังเล่นได้อยู่อะพูดอย่างนี้
ใช่ ถูกต้องครับ
ใช่หลายท่านก็อาจจะมองข้ามไปแล้วกันตัวนี้ต้องกลับมาดูนิดนึงเนาะใช่ใช่
ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับ
ครับผม
เดี๋ยวเราไปข้อสุดท้ายนะครับอันนี้จะเป็นหลักๆเลยแล้วกันที่นักลงทุนกลัว
อ่า หลักๆเลย ที่หลายๆท่านเลี่ยงกันเนาะบอกเอ้ยอย่าเทเลยตัวต่ำเนี่ยทำดีเคสูงมาก
<laughs> ใช่
หลายเปอร์เซ็นต์เลยอะไรอย่างเงี้ย
สูง ใช่
อ่าใช่เพราะว่า
ก็
ครับ
ในใช่ใน DW เวลาอายุน้อยๆเนี่ยพอเราเชื่ออายุมันน้อยเนี่ยเวลาแล้วก็ราคามันน่าจะต่ำด้วยเนี่ย
ครับ
มันก็จะตามมาด้วยความเชื่อที่ว่า time decay ต่อวันเนี่ยน่าจะแรงมาก
อ่าใช่
โอ้ยถือข้ามวันนี้เจ็บจุกเลยแหละ
ครับ แล้วก็มีบางส่วนเนาะนักลงทุนบางส่วนอาจจะมองว่าเอ๊ะเหมือนตัวต่ำ20สตางค์เนาะเวลาลงหนึ่งช่องเนี่ยหนึ่งสตางค์เนี่ยมันหลายเปอร์เซ็นต์เนาะ
อ้าว
อ่าแต่จริงๆแล้วเราต้องมองทั้งอายุมันเนาะไอตัว
ใช่
time decay นะเพราะมันเป็นมองเป็น time decay เปอร์เซ็นต์ต่อวันเนาะ
ใช่ใช่บางทีมันลง
ใช่บางทีมันอาจจะย่ำอยู่ที่เดิมมา10 20วันก็ได้แล้วค่อยลง
ใช่ถูกต้องครับก็คือโอเคหนึ่งตังต่อ10กว่าตังหนึ่งตังต่อ20สตังค์เนี่ยมันก็หลายเปอร์เซ็นต์อยู่แต่ว่าต้องดูด้วยว่าเอ้ยแล้วกี่วันล่ะมันจะลงหนึ่งติ๊ก
ใช่ใช่ ครับ อ่าครับ อ่าใช่ใช่เพราะเวลาถ้าสมมติคุณเทรดแล้วคุณถือเนาะมันต้องดูว่า
เออ ใช่
การถือของคุณนะพอมันยาวนานเนาะแบบพอกว่ามันจะลงปุ๊บพอเฉลี่ยแล้วเป็นเปอร์เซ็นต์ต่อวันเนี่ยจริงๆมันอาจจะเป็น1-2%เองก็เท่านั้นนะครับ ใช่
ครับ
ยกเว้นว่า
ใช่ใช่
ซวยจริงๆเนาะไปเข้าจังหวะที่มันจะลงพอดีเนาะอันนี้
ใช่ใช่
อ่าอันนี้ต้องนิดนึงระวัง
ครับ
ใช่แต่ครับ
เนี่ยก็จะเห็นตัวเลขนะครับมันก็อยู่ประมาณสัก1-2%ต่อวันซึ่งก็เป็น
ครับ
ทั่วไปเลยครับ
ครับใช่
DW ก็จะอยู่ประมาณนี้ DK ก็กลางๆแล้วกันไม่ได้บอกว่าถูกหรือแรงครับแต่ถ้าแรงนี่ก็คือจะเป็น
อืม แรง ห้าเปอร์เซ็นต์นะ
5% 10%ก็มีเห็นให้เห็นกันอยู่นะฮะ
ใช่ ครับก็ทริคอย่างหนึ่งเนาะที่สังเกตตัว
ใช่แต่ก็จะ
time decay แรงไม่แรงก็สังเกตที่อายุคงเหลือเนาะอันนี้ก็อาจจะช่วยได้ระดับหนึ่ง
ใช่ช่วยได้ระดับหนึ่งช่วยระดับหนึ่งผมว่าก็โห80-90%น่ะก็เป็นไปได้แต่ก็ไม่เสมอไปเช่นกัน
อืมใช่ ครับ อ่าใช่ใช่เพราะฉะนั้นก็ดูไป
<laughs> ใช่ถ้ามัน deep in the money มากๆ
เลย ใช่ใช่
อืม
เวลาโฟกัสตัวไหนอ่ะถ้าสมมุติว่านักลงทุน ให้น้ำหนักแล้วกันว่าสเปคส่วนไหนเป็นหลักอ่ะดู sens ดู gearing ดูอายุคงเหลือหรือดู
ครับ
time decay ก็ไปโฟกัสที่ตัวนั้นๆเนาะก็ไปดูไส้ในของ DW ที่เราจะกองเลยแล้วกัน
ใช่ใช่ ใช่ครับ
มันจะตรงกว่าเนาะมันไม่ใช่ว่าไปดูแบบที่ราคาแล้ว
ใช่ใช่
โอเค
ใช่ครับถูกต้อง
อ่า
โอเคเดี๋ยวเรามาเห็นภาพรวมนะฮะเพราะฉะนั้นก็ขอสรุปณที่นี้เลยนะครับ
ครับ อ่าก็ ครับ ครับ
ในมุมมองของพวกเราเนี่ยความเชื่อที่ว่า DW ราคาต่ำกว่า 20 ตังค์เนี่ยอย่าไปเทรดเนี่ยก็ไม่จริงเสมอไปด้วยข้อมูลที่วันนี้ผมกับคุณปาล์มได้เอามาเสนอนะฮะ present ให้ดู
ครับ
นะครับ
อืม
นี่ฮะก็จะสรุปเมื่อกี้นะฮะ
ใช่ เนาะ
เห็นไหมสีฟ้านี่คือนับว่าในแต่ละสเปคเนี่ยในแต่ละข้อของมันเนี่ยก็นับว่าโอเคหมดเลยนะอายุก็ยาว DK ก็ใช้ได้
ครับ อ่าใช่ใช่
Gearing พอประมาณไม่ได้สูงเวอร์ sens นี่ใกล้หนึ่งเลยเห็นไหม
ครับ อ่าใช่
เห็นไหม5ตัวนี้ก็นับว่าเป็นตัวที่เอามานะครับมา ให้นักลงทุนได้เห็นภาพว่าไม่จริงเสมอไปไม่ใช่ทุกครั้งก็อาจจะทำให้นักลงทุนเสียโอกาสได้
ครับ อ่าใช่ ครับ อ่าใช่ก็เซตนี้เนาะห้าตัวก็ต่ำกว่า20สตางค์หมดเลย แต่ว่าสเปคยังดีอยู่เลยอ่าใช่เพราะฉะนั้นก็
ใช่ครับ ถูกต้องก็คือใหม่เลย
ใช่ก็ ความเชื่อที่ว่าอย่าเทรดตัวที่ DW ต่ำกว่า20สตางค์เนาะหรือว่า
ครับ
เหลือน้อยๆอ่ะราคาเหลือน้อยอะไรอย่างเงี้ยครับก็ไม่จริงเสมอไปเนาะสุดท้ายแล้วมันจะจบที่สเปคนะ
ครับ อืม ใช่
ใช่ใช่โอเค
ใช่โอเคเพราะฉะนั้นถ้าสรุปกันอีกสักนิดนึงเนี่ยกลับมากฎหลักกฎเหล็กของเราเลยนะครับ
ครับ อ่า ครับ สามข้อ
โอเคเดี๋ยวผมต้องเกริ่นอย่างนี้ก่อนแล้วกันนะ
ครับ
ถ้านักทุน ผมว่าคนส่วนใหญ่แหละลงทุน DW ก็น่าจะได้ลงทุนกองทุนรวมเนาะ
ครับ
กองทุนรวมเนี่ยก็คล้ายๆกับ topic นี้เลยนะฮะเวลาเราจะซื้อกองทุนรวมเนี่ยเราคงไม่ได้ดูราคา NAV ของมัน
อ่าใช่ว่าหน่วยถูกแพงใช่ไหมครับอันนี้
ว่าอุ้ย ใช่หน่วยลงทุนเนี่ย10บาทต่อหน่วย20บาทต่อหน่วยเราก็คงไม่ได้ดูตรงนั้นนะสิ่งที่เราดูเราก็ดูว่าเอ๊ะ
ครับ
ถ้าเราลงทุนในกองทุนนั้นแล้วเนี่ยผลประกอบการในอดีตมันน่ะ
ครับ
ที่ทำมาที่ดีจะ เป็นต่อในอนาคตไหม นะครับ แล้วก็เทียบกับ management fee ที่เขาเก็บเราในทุกๆปีดีไหม
อ่าใช่ ครับอืม
มาเทียบนะ risk reward นะ ก็ผมว่าไอเดียคล้ายๆกับ DW เลยเราก็ไม่ควรจะดูว่า DW เนี่ยหน่วยหนึ่งเนี่ยมันราคากี่สตังค์
อ่าใช่
สูง หรือว่าถูก
อ่าถูกหรือแพงเนาะใช่
คือ 20 สตางค์หรือ 10 สตางค์เนี้ย ไม่ควรใช้ราคาต่อหน่วยมาเป็นตัวตัดสิน
ครับ
มันจะหยาบไปอย่างที่คุณปั๊มได้บอกไปนะครับ
ครับอ่าเหมือนเวลาเราเลือกของเนาะเรา
ใช่เพราะฉะนั้น
บางครั้งคุณค่ามันไม่ได้อยู่ที่ราคาเนาะ
คมครับผม
<laughs> ใช่ใช่ โอเคครับ
ขอบคุณมากครับ
ได้
นะฮะตอบนั่นแหละประมาณนั้นเลยครับถูกต้องครับ
ครับ ใช่เพราะฉะนั้นดูให้ถูกเนาะ
ก็ทีนี้ก็ ใช่ใช่ใช่ เพราะฉะนั้นถ้ากลับมาเนี่ยก็จะกลับมาที่เทียบ หลักพื้นฐานนะครับของ DW มันก็คือการเทียบสเปคนั่นแหละ
ครับ
เป็นหัวใจสำคัญก็จะย้ำกันอีกที
อ่า สามคำสำคัญเนาะไปดูย้อนหลังได้นะอันนี้
ก็จะมีเรื่อง
เราลงลึกเลยแต่ละคำว่าดูยังไงเนาะที่ดีโอเค
สามคำสำคัญ ใช่ครับก็จะเป็นเนี่ยเซนนะครับทวนกันนิดนึงเซนก็
ครับ
หุ้นแม่เคลื่อนตัวไป1 tick แล้ว DW จะเคลื่อนไปกี่ tick
อ่าช่องนะช่องได้ทางนี้ทางนั้นต้อง
ก็ tick ก็คือช่องนะฮะโอเค gearing นะครับ
ดูช่องราคาด้วยเนาะบางท่านอาจจะเข้าใจว่าจะขยับ1สตางค์10สตางค์จะต้อง1สตางค์แล้วกันแต่จริงๆมันเป็นช่องราคาเนาะช่องราคาแม่และช่องราคาลูกเนาะถ้าเซนหนึ่งก็คือหนึ่งช่องราคาแม่หนึ่งช่องราคาลูกเนาะ
ใช่ ใช่ ใช่เซนหนึ่งก็1ช่องต่อช่องนะครับแม่เคลื่อน1ช่องลูกเคลื่อน1ช่องก็จะเป็น
ใช่ ครับ อ่าใช่ใช่
โซนที่นักลงทุนชอบกันนะครับเซนหนึ่งนะครับ gearing ก็จะเป็น
ครับ
DW เนี่ยจะเปลี่ยนแปลงไปกี่เปอร์เซ็นต์ถ้าหุ้นแม่เปลี่ยน
อ่าใช่
1%
อืมใช่
โอเคนะทวนกันนิดหนึ่งนะครับ
อันนี้หลายหลายท่านยังมีบางท่านแล้วกันยังเข้าใจกันคลาดเคลื่อนนิดนึงเนาะเรื่อง gearing เนาะ
ครับ
ใช่จริงๆ gearing มันต้องมองเป็นเทอมกี่เท่าเปอร์เซ็นต์เนาะคือแม่1%ลูก ขยับกี่เท่าเปอร์เซ็นต์ก็คือเช่นเกียร์10แม่ขยับ1%ลูกขยับ10%เนาะอันนี้
ใช่ครับ
อ่า
ถ้าแม่ขยับ 2% ลูกก็ 20%
อ่าใช่ใช่ก็คือเอาเปอร์เซ็นต์ของแม่คูณด้วยจำนวน
ครับต้องเป็นอย่างนั้น
gearing เนาะ มันจะได้จำนวนการเปลี่ยนแปลงเป็นในเทอมเปอร์เซ็นต์เนาะของตัวลูกนะโอเค
ใช่ครับ ครับ
ครับ
นี่แหละครับคือ fundamental ของมันสุดท้ายเนี่ยมันก็จะกลับมาที่กฎ3ข้อนี้แหละครับสเปคนี้แหละ
ครับ
เวลาเราฟิลเตอร์เพื่อจะหา DW ที่เหมาะสมกับเราเนี่ยก็จะกลับมาที่3ค่านี้นะครับ
ครับอ่า
ใช่ก็ต้องบอกว่า
แล้วถ้าหลายๆท่านหลายๆท่านถ้าจะมองความถูกแพงจริงๆก็อย่าไปดูที่ราคาเนาะก็ดูที่ time decay ก็ได้นะก็คือต้นทุนที่เราถือครองแหละว่าเราจ่ายไปเท่าไหร่เนาะ
ใช่ครับเพราะมูลค่าของ
ใช่ใช่
DW เนี่ยที่ทางผู้ออกเนี่ยมอบให้เนี่ยมันจะเป็นเรื่องอัตราทด และการเคลื่อนตัวที่ดีอัตราทดก็คือ
อ่าครับ
gearing ที่สูง
ครับ
แล้วการเคลื่อนตัวที่ดีก็คือเซนต์ใกล้หนึ่งนะครับ
อืมใช่
ว่าแล้วก็มาเทียบกับ time decay ก็คือ ค่าใช้จ่ายในการถือครอง
ครับ
ว่าคุ้มค่าไหมนะฮะนี่ก็คือ value ที่แท้จริงของมัน DW ไม่ใช่คือผู้ออกเนี่ยไม่ได้ตั้งใจจะเฮ้ยเราต้องออกให้ลูกค้านะเขาชอบเทรดกันอยู่ที่30สตางค์
อ่าใช่
เซนเกียร์จะเป็นเท่าไหร่ปล่อยมันเลย
อ่า
<laughs> ไม่ใช่อย่างนั้น
จริงๆ จริงๆ30สตางค์นี่ก็อาจจะเจอบางตัวที่แม่ขยับแล้วลูกไม่ขยับได้เนาะอันนี้ต้องระวังเนาะใช่
ใช่ใช่ ต้องเรียนว่าไอ ราคา DW ต่อหน่วยเนี่ยมันเป็น
ครับ
ตัวแปรตามแล้วกันคือผู้ออกเนี่ยก็รู้ว่านักลงทุนก็จะมองเซนเกียร์และ DK เป็นหลักก็จะ
ครับ
มีการดีไซน์ให้เซนเกียร์เนี่ยอยู่ในโซนที่ลูกค้าชอบเทรดอยู่แล้วแล้วราคาเนี่ยต่อหน่วย
อืม
DW จะเป็นเท่าไหร่ก็ปล่อยเป็นไปตามธรรมชาติพูดอย่างนี้ดีกว่า
อ่าใช่ก็คือจริงๆราคาเราไม่ได้ดีไซน์โดยการมองที่ราคาเป็นหลักเนาะเราดีไซน์ด้วยสเปคเนาะเพื่อให้นักลงทุนสามารถใช้เป็นเครื่องมือแล้วกันในการเลเวลเลทได้ใช้อัตราทดได้เนาะไม่ว่าหรือว่าจะเอาไปป้องกันความเสี่ยงของพอร์ตตัวเองก็ตามเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ก็คือเราดีไซน์เพื่อให้นักลงทุนสามารถเทรดได้คล่องแล้วกันแล้วก็
ครับ
เข้าถึงประโยชน์มันจริงๆ
ใช่ก็คือ gearing
ไม่ใช่ว่าเราจะแบบ หรือ gearing ใช่ไม่ใช่ว่าเราจะดีไซน์ให้มันราคาถูกเนาะจริงๆราคาถูกมันอาจจะไม่ขยับตามแม่เลยก็ได้นะถ้าเราไปมองตัวราคาเป็นหลักนะโอเค
ใช่ครับ ใช่ใช่ครับ
ครับ
ถูกต้องครับเนี่ยนะฮะนี่ก็เป็นถ้า EP นี้เข้าใจกันเนี่ยก็นับว่าจะก็โหก็นับว่าเข้าใจ แก่นของ DW ได้แหละ
อ่าใช่ใช่
ใช่ใช่
ครับ
โอเคครับ
โอเค
EP นี้ก็ประมาณนี้หวังว่าทุกคนน่าจะลบล้างความเชื่อนี้
อ่าใช่
และ
ก็
จะได้พบกับโอกาสดี
ครับ ที่มองข้ามไปเนาะบางครั้งโอเค
ๆใช่ที่มองข้ามผ่านมา
ก็สามารถเขาดู EP นี้จบนะก็ถ้ามีในกลุ่มนักลงทุนกันเองเนาะมีบอกมีใครมาบอกว่าเอ๊ะเทรดตัวที่ต่ำกว่าไอ้สูงกว่า20สตางค์สิตัวต่ำๆอย่าไปเทรดเลยอันนี้แย้งได้เลยนะครับอ่าใช่
ใช่
เราสามารถแย้งได้เลยเนาะว่าเอ้ยจริงๆแล้วตัวราคาถูกมันก็มีตัวสเปคดีเนาะอ่า
ใช่ครับแต่ถ้านักลงทุนนะครับเป็นคนที่อาจจะเถียงไม่เก่งนะครับก็หยิบคลิปหยิบลิงก์ของเรานะครับแจกให้เพื่อนไปเลย
ครับ ครับ อ่าใช่ อ่าใช่แชร์ไปดู
น่าจะสะดวก
ครับ
นะครับเดี๋ยวพวกเราจะเป็นคนอธิบายให้เพื่อนๆนักลงทุนเองนะครับ
ใช่ ครับ ได้ครับผม
โอเคประมาณนี้ครับ EP นี้
ครับ
EP ที่ 33นะครับก่อนจากกันนะเราจะมีฝากร้านของเรานะครับ
โอเคเนาะ ครับ
DW16 นะครับ Line OA นะฮะพิมพ์ชื่อหุ้นหรือ Set50 DW ก็ได้นะครับ
ครับ
ในการหาตารางนะครับ
ใช่ อ่าใช่
แล้วใช่และใน Line ก็มีห้องรวมนักลงทุนเทรด DW นะครับ Line Open Chat นะครับ DW16 นะครับ
ครับก็คือคักทุกวันเนาะ
โอเคอีก2 channel
ก็
ครับ
บางครั้งผมเห็นกลางคืนเนาะก็ คุยกัน เลยคึกคักเลยเรียกว่า <laughs> ใช่ไม่หลับไม่นอนกันเลยเทรดกัน
ใช่ครับ
แชร์ไอเดียกันเทรดกันทั้งวัน
เดี๋ยวนี้ จะแคปกราฟ โชว์แล้วแนวรับแนวต้านกันเยอะนะ <laughs> โอเคแล้วก็
อ่าใช่ใช่
Facebook นะครับ
ครับ
ก็บ้านหลักของเราเลยนะครับพิมพ์ DW16 ไปนะครับ
ครับอืม
ครับไป follow นะครับกด see first นะฮะ
ครับ
จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆนะครับจากเราแล้วก็จากทำพี่ๆนักวิเคราะห์เนาะก็จะมีกราฟมี
อ่าใช่ ครับ ก็มีแนะนำทุกวันเนาะว่า
ข่าววิเคราะห์ story ใช่
อ่าใช่ว่าวันนี้มีอะไรน่าสนใจบ้าง ในแต่ละตัวเนาะ
ใช่ครับแล้วถ้าชื่นชอบรายการของเรานะครับ
ครับ
ก็อย่าลืมนะฮะกด subscribe นะครับใน YouTube นะครับพิมพ์
ครับ
DW16 ก็ได้ครับหรือ DW16 Warrant นะครับ
ครับผม
โอเค
ก็อย่าลืมช่วยกันกด
ก็
subscribe ด้วยเนาะผมใช่
ใช่กด subscribe นะครับจะได้ไม่พลาด
ใช่ใช่
EP ใหม่ๆนะครับเราก็จะมาเสิร์ฟความรู้ข้อมูลดีๆต่อไปนะครับในทุกๆอาทิตย์เลยนะฮะ
ครับ อ่า ครับ
วันเสาร์ตอน 10 โมงเช้านะครับผม
10 โมงนะใช่หรือถ้าหลายท่านมีคำถามสงสัยเนาะอยากให้เราทำเกี่ยวกับเรื่องอะไรอธิบายเรื่องอะไรเกี่ยวกับรีวิวเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาได้เนาะก็เดี๋ยวเราจะหยิบมาช่วย
ใช่
อธิบายหาคำตอบให้นะครับโอเค
ใช่ใช่ก็คอมเมนต์ลงใน YouTube ข้างล่างคลิปใดๆเลยก็ได้ครับเดี๋ยวผมกับทีมงานก็จะไปช่วยกัน
อ่าครับ
นะฮะตอบหรือว่าถ้าเป็นคำถามที่นักลงทุนถามบ่อยแล้วสนใจกันจริงๆเดี๋ยวเราอาจจะทำ
ครับ
EP นั้นออกมาเลยก็ได้
อ่าครับอืม
นะ
โอเค
โอเคครับคุณปั๊มสำหรับวันนี้ผมกับคุณปั๊มและทีมงานก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ
ครับ ครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ